วันนี้ครับเรามีหลักสูตร MGM Member Get Member ครับพื้นฐานของการทำธุรกิจนะครับศรีกรุงเนี่ยเรามีจุดเด่นในเรื่องของแผนการตลาดนะครับเปลี่ยนจากผู้ซื้อกลายมาเป็นผู้ขายในเวลาเดียวกันทำให้สมาชิกใหม่ที่เข้ามาในธุรกิจหรือว่าสมาชิกเก่านะครับเติบโตในธุรกิจนี้ได้ด้วยแผนการตลาด MGM นี่แหละครับเงื่อนไขของโครงสร้างแผน MGM นะครับคือระดับของสมาชิกขึ้นแล้วขึ้นเลยหมายความว่าถ้าคุณทำยอดได้ตามเป้าที่บริษัทกำหนดตำแหน่งคุณปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยครับในเดือนถัดไปคุณไม่สามารถทำยอดได้ตามเป้าบริษัทก็จะไม่ปรับลดตำแหน่งของคุณคุณก็จะอยู่ในอันดับนั้นต่อไป 2. ค่าแนะนำ 1% คิดจากยอดสุทธิการขายของลูกทีมติดตัวค่าบริหารคิดจากส่วนต่างของสมาชิกในระดับสูงสุดในสายงานเท่านั้นถ่ายโอนให้ผู้รับผลประโยชน์ได้หมายความว่าเราเป็นสมาชิกบริษัทศรีกรุงเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งเราจะมีค่าแนะนำหรือว่าค่าสายงานเกิดขึ้นวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่เราเสียชีวิตไปผู้ที่มารับช่วงต่อรับผลประโยชน์จากเรานะครับก็จะรับช่วงสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำค่าสายงานของเราแทนที่เราไปเลยเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทได้ไม่สามารถเปลี่ยนสายงานได้การสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายงานได้เลยไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น รายได้จากการเป็นสมาชิกตามแผน MGM รายได้ข้อที่1ครับส่วนลดมาตรฐานก็คือรายได้จากการซื้อใช้ในครอบครัวของตัวเองรายได้ข้อที่2ครับค่าแนะนำ 1% คือรายได้จากการที่คุณแนะนำเพื่อนคุณก็จะได้รับค่าแนะนำ 1% รายได้ข้อที่3คือรายได้จากค่าตำแหน่ง รายได้ข้อนี้ครับ 3-6% จากลูกทีมที่อยู่ภายใต้ under ของคุณนะครับแต่ข้อนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้าแล้วเราถึงจะ สามารถรับรายได้ข้อที่3ได้